อันนี้ห้ามไม่ฟัง หนุ่มลงเล่นฝายน้ำล้นแก้มลิง ถูกพัดร่างจมน้ำดับต่อหน้าต่อตาครับที่จังหวัดอุทัยธานี พันตำรวจโทอัครฤทธิ์เกตมณีพนักงานสอบสวนสภ.ทับทันอำเภอทับทันจังหวัด อุทัยธานีได้รับแจ้งว่ามีคนลงไปเล่นน้ำ บริเวณเหนือเขื่อน ก็เป็นเหนือเขื่อนวังร่มเกล้าวังร่มเกล้า แล้วจมน้ำหายไปจึงรุดไปในที่เกิดเหตุพร้อมกับอาสามูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี และทีมประดาน้ำที่เกิดเหตุบริเวณหมู่ที่สามตำบลเขาขี้ฝอยอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นพื้นที่โครงการแก้มลิงและฝายน้ำล้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เขื่อนวังร่มเกล้า และผู้นำชุมชนพยายามห้ามคนที่มาเล่นน้ำบริเวณดังกล่าว ให้เล่นกันด้วยความระมัดระวังอีกทั้งไม่อยากให้ลงไปเล่นน้ำเกรงว่าจะเกิดเหตุจมน้ำกันได้แต่การห้าม ก็ไม่มีการเชื่อฟังกัน และมาเล่นน้ำอย่างสนุกสนานในช่วงน้ำหลาก จากการสอบถามนางสายชนอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นพี่สะใภ้ของผู้เสียชีวิต จึงทราบว่าคนที่จมน้ำเสียชีวิตก็คือ นายขนึงอายุ สี่สิบ ปีซึ่งมากับญาติโดยมีเด็กมาด้วยสามคนผู้ใหญ่อีกหกคนขับรถยนต์ออกจากบ้าน มาเพื่อที่จะมาเที่ยวพอมาถึงบริเวณดังกล่าวนายขนึงก็ลงไปเล่นน้ำกับเด็กอีกสองคน ก่อนที่จะจมน้ำนั้นยกมือขึ้นทั้งสองข้าง เหมือนมีทีท่าหยอกล้อให้ผู้ที่มาด้วยกันดูเพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามแต่ไปเล่นน้ำยังก็ตามแต่ อย่าตั๋วหมู่อย่าตั๋วพวก ถ้าคนเคยตั๋วนี่เขาสิบ่เสียได้พี่น้อง อย่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะ เวลาจะจมจริงๆนี่บ่มีไผเบิงบ่มีไผสนบ่มีไผซอยครับ อันนี้ก็เหมือน ว่าจะหยอกล้อกันนะครับก็เลยหันไปดู ร่างก็เลยจมไปต่อหน้าต่อตานะครับแสดงว่าจมอีหลี โดยทางอาสามูลนิธิกู้ภัยอุทัยธานี รวมถึงทีมประดาน้ำลงดำน้ำเพื่อหาร่างของนายคะหนึ่งชื่อคะหนึ่ง ตั้งแต่เวลาแจ้งเหตุเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกา ซึ่งพื้นที่นั้นกว้างหลายร้อยไร่ และกระแสน้ำไหลเชี่ยวไหลแรง จนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ประเมินสถานการณ์กระแสน้ำด้วย การที่จะช่วยคนบางทีมันกาดนึกถึงความปลอดภัยของผู้ซอยนั่นผู้ซอยคือกัน ที่สำคัญต้องประกาศ แจ้งประกาศไม่ให้ ลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาดพร้อมนำเหล็กมาวางกั้นขึงเชือกเป็นแนวกั้น เพื่อป้องกันเกิดเหตุซ้ำรอยครับ